โอ้ใบลำไยตัวนี้แหม
ใบลำไยใบลำไยแหลม ดูนี่ดูนี่
อีตู่โคกตินี่ อาดบ่มีหงอนติบ่มีหัวติ
เออ โอ้ยเอาเอาไปเลย
บ่เบิดเลยแล้วแล้ว เออมันจะได้ซดน้ำโกกๆเลย
ใส่กันยังว่าจะถ่วมหัวเยือนมือไปยังว่า
มันจะมายิ้มใส่กันอยู่บนมือ
<laughs>
มันแสบน้ำพุอันเปิดร้านมา
เออ เออ เออมา
เสียดาย
ปาดพุ่นน่ะโอ้ยปาดอีตู่โคกอีตู่โคก
โอ้โห โอ้ยพอแล้วพอแล้วอ่ะหลายแล้ว
อืม
เออนั่นแม่นอยู่ ตอนมาหลาย
ปาดเถอะ
เอาอัน
สดน้ำ
เอานี่ใส่จักหน่อยบ่นี่
บ้าน
เปิดเปิดแล้ววันที่เก้า
อืมนี่ปลูกแค่สองต้นนึงดอก
เออ
แต่อยู่หลังบ้านเป็น
เปิดวันที่เก้าไหม
อืม
ว่าจะเปิดจังใดเพราะว่าถ่วมเฮียนเลยรวมหลังคาเลย
อืม
เปิดเมื่อวานนี่ล่ะถ่วมหัวเยือนมือแล้วอยู่หัน
เปิดปาดเถอะ
ค่ะ
หวานดีขนาดเลยเนี่ย
ปิดไว้
อยากได้มีดกับบักนาวไหม
ปลูกข้าวโพดปลูกข้าวโพดพี่น้องมานี่ โอ้ข้าวโพดหยังน่ะยายนี่ ข้าวโพดหวานเตะ ข้าวโพดหยังยาย ข้าวโพดหวานเตะ ข้าวโพดสัตว์ โอ้ข้าวโพดซีพีนั่น
ซีพี
อืม
ห้าศูนย์แปด
อันนี้ต้นพันธุ์เท่าไหร่เนี่ย
ทั้งใหญ่ทั้งยาว ต้นทุนมันกับกิโลละสิบแปดบาท
ซื้อมากระสอบหนึ่งกี่บาท
กระสอบหนึ่งพันแปดมีห้ามีสิบกิโล
ปาดโซ เกือบสองพันละตัวนี้ลงทุนหลายอยู่เลยเนาะ
มีสิบกิโล
ฝนมันจะตกไหมนี่
มันมันไม่ตกมันก็ขึ้น
เออเดี๋ยวมันก็ขึ้น
ก็ขึ้น
ลงอันปลูกหลายปานไหนนี่ห่างกันปานไหนนี่
ก็ก็เนี่ย
ฮะ
คืบน้อยๆเนี่ย
โอ้
ทีละเม็ดสองเม็ดก็แล้วแต่ เออสิไปลงอยู่
ปีนี้ปีนี้เขาก็ว่าข้าวโพดราคาดีอยู่ เนาะ
ดีอยู่ดอก ดีสุอย่าง ก็ให้มันฮอดเขาก่อนแต่ว่าอยู่กับเฮานี่มันบ่ทันดี
มันสิบ่ดีจังไดปุ๋ยมันเท่าใดล่ะเจ้าว่า
เท่าไร
บาทปลายพุ่นเนาะ
เท่าไรเท่าไรเกษตรกรก็อยู่ได้
อ๋อปุ๋ยมันก็แพงเนาะจะว่าปุ๋ยเนาะนี่มันเท่าใดกระสอบ สมัยเก่าปุ๋ยก็ยังบ่แพงส่ำสมัยนี้เนาะ อืม เอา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  น้ำมันลิตรละเท่าไหร่ล่ะสามสิบห้าสามสิบหกแล้วเนาะ ปุ๋ยกระสอบละเป็นพันกว่าเหรอ เกือบสองพันเหรอ แต่มากิโลละสองบาทสามบาทก็บ่เอ้ยบ่เฮ็ดเด้อ
ปุ๋ยกระสอบละสองร้อยกว่าจี
โอ้ปุ๋ยยูเรียมันสอบเกือบสองพันพุ่นเด้เนาะ
เออเดี๋ยวนี้แพงนี่เดี๋ยวนี้เยอะพัน
พันแปดแล้วบ่
พันแปด
ทั่วคือบ่มาแพงเนี่ย
ว่ามันก็แดดฮ้อนตัวเนาะ จะนั่งกินแซ่บๆตัวใส่ตู้เย็นได้ผู้ใด ได้ห้าขวดอันน้ำสิงใหญ่ๆไหม
ปลาคือได้หลายแท้
อีกสองขวดน้อยไหม
ห่วยคือได้คักแท้
ปั่นไปเลยไหม
มื้อนี้สิบ่เมาติ
ว้ายบ่เมาบ่ได้หนีละมื้อนี้นะ
ยังว่า
<laughs>
ยายว่าสิไปซื้อน้ำมันมาสูบน้ำใส่เขาอยู่ซื่อสิเมาเหล้าอยู่
หวานบ่หวานบ่มื้อนี้
คือเก่า
คือเก่าติ
แต่ว่าแห้งขึ้น
แต่ว่ามันหวานมันก็หวานอยู่แต่ใดเด้ไก่
เออ เอาของข่อยหวานอยู่ดีๆมันก็ขมไปเรื่อยๆแหมมันหลายมื้อไปแหม
อันขมมันแก่
มันมันบายดู
มันแก่มันบายดูแหมมันถูก
เปิด
บายดูตัว
มันแหม บ่แล้วล่ะบ่
เร็ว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 
โอ้ฮ้อนคักว่ะ
เอาสารจุดสิ้นเหลืออีกขั้นตอนต่อไปก็ใส่ปุ๋ยเอาหญ้า
อืมให้มันขึ้นก่อนเถอะ
อืม ขึ้นละเอาเอา
ก็ใส่ไว้ให้ละแหม่เจ้าว่าเม็ดเดียวเม็ดเดียวแหม
บ่แม่นดอกสองนี่ดอก
โอ้ยฮ้อนคักว่ะ
แต่ว่าเจ้าของนี่มักสองบ่มักบ่มักเม็ดเด้เจ้าของ
แล้วเบิดแล้วตัวนี้
จบแล้ว
แล้วแล้วนี่
ก็ยังกระดอกกระเดี่ย
ทั้งห่มมันเขาใส่กันเบิดแล้ว
แล้วค่ะ
อืม
ตัดไม้เด้อยาย
อืม
มาเลาะตัดไม้ออก
เอา
เอาออกเบิดเลยเอามาเทใส่
เอาเรื่อยหน่อยละ
ไป
เรียกบ่เป็น
ไปปลูกพุ่นซะ
เอาแม่
ไปแค่เมาแค่แค่
เมาเท่าละ แต่ว่าเมายากกว่าเฮาไป
จักร่างหนึ่งก็ได้ดอก จักร่างหนึ่งเด้
เอาลังก็ได้
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย ฮะ
ที่บ่ได้กินอยู่บ่ฮะเพราะว่าปั่นฉี่ไปแล้วไหม
อืม
อืม บ่มีอีกไหม
นะ แล้วแล้ววันนี้โอ้ยแล้วแล้วสิบคนข้าวเดียวเนาะ
ทุกคน
อ้าตัวคนละสองสามห้องเท่านั้นตัว
อืม อีหยังสิสู้คนหลายปะ
อันนี้อิหยังนี่เป็นหยัง
เอาเอาเอา เอาเอาแล้วแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย ใส่น้ำบักนาวบีบอุ้ยแนวแซ่บมัน
ที่ทำวิธีทำ
ใส่ใส่แนวแซ่บมาเบิ่งมั้งน่ะ
นี่นะแซ่บ
ฮะ
เป็นแต่ใส่
อู้ใบลำไยตัวนี้แหม
ใบลำไยใบลำไยแหลม ดูนี่ดูนี่
อีตู่โคกตีนี่ ปาดบ่มีหงอนติบ่มีหัวติ
โอ้ยเอาเอาไปเลย
บ่มีหัวติ
หอมห่วยๆอยู่
ปาด
ใส่บ่ใส่ต้มบ่เป็นใส่บ่ถ้าบ่ใส่เอาทัพพี
อ่าคั่นคั่นคั่นออกคั่นออกใส่บักนาวแล้วคั่นคั่นคั่นออก นี่ตัวนี้แหละมันอยู่กับตัวนี้แหละนี่ยาย
แซ่บ
อยู่กับอันนี้
เรากินวัน
มันอยู่กับตัวนี้หรอกวะ
ไปเห็นแล้วมันเหี่ยวแหม
แนวแซ่บแนวแซ่บยายแนวแซ่บมาแล้ว
เอาน้ำขังกันแท้ได้เนี่ยบ่ได้ลงนี่นี่
โอ้มันงาม มันออกมาแต่ใส่น้ำเบี้ยมัน
แนวแซ่บแนวแซ่บ
เฮ้ยหนู หนูเอาก้านมาใส่ยาใส่เบิด
ยายยายยาย เบิดเลยหลดแล้ว
บ่
เออมันจะได้ซดน้ำโกโก้เลย
ถ่วมหัวเยื่อนมือ
มันจะมายิ้มใส่กันอยู่บนมือ
<laughs> อ่ะยายยายยายเปิดฝาเปิดฝานะ
ใส่เลยใส่เลย
ยายยายเปิดฝาให้นะ
เปิดฝาเลยยาย
เออ
มันแสบน้ำพุอันเปิดร้านมา
เออ เออ เออมา
เสียดายเสียดายแหม
ปาดพุ่นน่ะโอ้ยปาดอีตู่โคกอีตู่โคก
เขามันงาม
อืม
น้ำคือหน่อยแท้ขนาด
เออ
บอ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 
น้ำหน่อยเด้น่ะ
ซดน้ำโกโก้
อยู่ไฟเขาเนี่ยนะ
เออ
เขาสิใส่น้ำหลาย
โอ้ยพอแล้วพอแล้วอ่ะหลายแล้ว
อืม
เออนั่นแม่นอยู่
มันตอนมาหลาย
เปิดเถอะ
เอาอัน
สดน้ำ
เอานี่ใส่จักหน่อยบ่นี่
โอ้ยยังปลาร้า
อืมเป็นแนวบ่
มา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 ซดน้ำบ่เหลือแท้แนวแซ่บนี่
สดน้ำก็ก็
บ่แม่นก็บ่ใส่เด้อเอาหมู่ว่า
เอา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 
ใส่ใส่ตำบักหุ่งน่ะเนาะมันมีอันนี้
ไม่ต้องเผ็ดดอก
ถ้ามันสุกแล้วย่าก็กินได้
อันนี้บีบเบิดเลยตินี่
มาได้บีบจ้ะบีบบีบพี่พี่
โอ้ยเอาเอาบ่ได้สองก้อนทั้งทีซั่น
อันบีบพี่พี่
บีบได้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
นี่ก็ลวกลวกแล้วก็มาตำ
ตำหยัง
ตำหยัง
นี่เด้
ซี้นเป็ดนี่นะมาตำ
เอามาตำ
มันสูตรใดบัดนี้วะ
ให้มันละเอียดให้มันผง
ป๊าดมันมันคือมีหลายขั้นตอนแท้คือบ่เคยเห็นว่าเขาตำจักเทื่อ
บ่ตำกับมือยอง
ห้าโมงแลงพุ่นเด้อจังสิได้กินลาบเป็ดนี่
คันบ่ตำกับมือยอง เอาเฮ็ดจังไดลูกน้องแอว
นะมันคือเป็นตานัวดีแท้วะ
ที่ต้นไปเด็ก
เอาแซ่บนัวนัวนัวแซ่บ
ขวดซะแทน
ลวกนี่ลวกก็ตำอยู่บ่เอาไปตำอยู่บ่ว่าคือแต่ว่า
เออคือกันกับเขาเอามาเนียงหั่นล่ะมันเนียง
อืม
เอามาถูถูให้มันนั่นผงเขาย่อยหั่นล่ะ
อืมลวกแล้วก็จะพอแล้ววะส่ำนี้เนาะ
มันสุกแน่เห็นว่าก็เลย
ปลาในตู้เวลาเอามาย่างแม่ปลาแห้ง
เดี๋ยวเอาไปปรุงรสใส่น้ำจักหน่อย
บ่ต้มดอก
คั่วจักหน่อย
บ่ต้มดอกแต่หอมแต่สมุนไพร
มันบ่ทันส้มแหมไม้ใบมันมะขามมันบ่อันนี้แหมมันบ่เดือดจักเทื่อวะ
ไม่นะ
อ๋อ
กุกตินี่
เอาออกอย่าไปใส่
โอ้โห
กุกแท้กุกแท้ได้ไหมเต้
พวกเด็กหาไหม
ต้นฉบับนะคะต้นฉบับยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่แล้วบ่ข้าวคั่วนั่นน่ะ ข้าวคั่วยังไม่ใส่เลย ผักใส่แล้วน้อยใส่ข้าวคั่วก่อนเนาะ
ให้มันเย็นก่อนค่ะ ให้มันเย็นก่อน
ผักใส่ทีหลังสิ
อันนี้เบยบ่หูแล้วมันอยู่ในหนีแล้วบ่เป็นหยังดอก
เอา
ผักตอนใหญ่
ใส่พริกใส่ข้าวคั่วบักนาวใส่อีกบ่
เดี๋ยวชิมกัน
มาข้าวคั่วใส่
แล้วพริกเราอยู่ไหน
ยายพริกกูใส่ยาย
นี่เหรอ
บ่แม่นนี่บ่
อืมว่ามันกับพริกว่ามันน้ำปูเนาะโอ้ข้าวคั่วใส่ที่หลัง
พริกป่น พริกก่อนติ
ก่อนพริกนี่ต้องมาก่อน
เอามีซ้อนน้อยๆมีแต่เม็ดมันลงเลยบัดนี้
ว่าเอาเนาะเอามาหัน
ใส่ได้หลายในรถมันหลายอยู่เดะ
เอาเอาเอาเผ็ดหน่อยนึงเนาะ
อืมพอแล้วยายอ่าใส่ข้าวคั่วลงไปค่อยคนเลยเอาข้าวคั่วใส่นำกันรถคนทีเดียว
นี่ทีเดียว
โอ้ยปิดให้มันถือข้างเลยไหม
โอ้โหแล้วบ่เคยมีเนาะ
อืม
ยังยังที่หน่วยบ่
กูดักก้องเขากูดัก
อืม
หน่อยกล้องเขาอ่ะ
อ่ะอ่ะคน
บ่ให้มึงห่อมาเนี่ยเฮ็ดเปีย
เดี๋ยวมันสิสมัคร
เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดเราตัว
หมู่ก็ห่อมาอยู่เด้อค่ะ มือมันแดงเนาะ
ผู้ใดกินเหลือก็ใส่แบ่งใส่เด้อ
เออเดี๋ยวเขาเจะสิอำกินดอก
ผู้ใดมักลูกโดด
ผู้ใดอำ
ลูกโดดเด้อ แต่ว่าชูรสเนาะ
อืมชูรสจักหน่อย
ขาดชูรสขาดชูรส
ขาดชูรสซิมเบิ่งถ้าบ่ส้มก็ใส่บักนาวอีก
แต่ว่าตอนย้ายซีมน่ะ
มันส้มแล้วบ่
เออ เพราะว่าเพิ่นคั่นส้มเด้
เนาะ อ่ะอ่ะ กินกันตัวบัดนี้
แค่นี้
อืม อ่ะ
ก็นี่ไง
กินกินกินบัดนี้
ก็มันไม่มีไง เหรอ เป็นของเก่าอ่ะ
อืม
ป้าที่โตมันสิบ่สดบ่ได้ก็ยิ้มปุ้ยไปกันเด้อจานนี่เอามา มันมีจานเดียว
อ่ะอ่ะ
อันนี้สิตักต้มนี่สิตักต้ม
เป็นตาแซ่บบ่ยาย
เอาจักแล้วเอาสองตอน
ไม่ไม่ได้ซิมเหรอ
ไม่ได้ชิม
ผักกินนะ ผักกินเอาใส่บักม่วง
แมวแมว
อืมอ่ะอ่ะ อ่ะ
จะเห็ดโอ้ยยังคักไรเดี๋ยวกลมลงจังหน่อยนะ
เอากันนะเว้ยมามา
เปิดเปิดแล้ววันที่เก้า
อืมนี่ปลูกแค่สองต้นนึงดอก
เออ
แต่อยู่หลังบ้าน
เปิด
ต้นเดียว
เป็น
วันที่เก้าไหม
ต้นเดียวต้นเดียว
อืม
ว่าจะเปิดจังใดเพราะว่าถ่วมเฮียนเลยรวม
ต้นเดียว เปิด
อืม
หลังคาเลย
เปิดเมื่อวานนี่ล่ะท่วมหัวยืนมือแล้วอยู่หั่น
ก็คือ <laughs> เปิดด้วยมือสองมือจะว่าต้นใหญ่ท่วมหัวแล้ว อืม อ่ะอ่ะอ่ะ
โทรศัพท์อยู่ไส
อืม
เรากับหมา
โทรศัพท์อยู่ไส
แล้วผู้ใด
ของน้องก็ครับนั่นบอก
จักแล้ว
เอามานะ ค่าเขามีเงินมีทอง
พี่นะป้าดตัว
ค่าถามนี่นะสิปิดไว้
หวานดีขนาดเลยเนี่ย อืม
เอาดีปะ
อยากได้มีดกับบักนาวไหม
ใจเย็นใจเย็น
จ้า
เอาเวลานี้
แซ่บบ่ยายเราโทษนะ
แซ่บจ้ะเนาะ
บ่
เราโทบ่แซ่บมันบ่มีหยังแซ่บแบบในโลกนี่เนาะ
ฮัลโหล
ปะโทแม่นบ่
ระวังโลก
เอาลูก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 ขากินข้าวลูกขา
ฮัลโหล
อ่ะอ่ะ
จ๋า จ๋า
ภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะ
เบิ่งอันนี้เปิดกล้อง
นี่ล่ะ
เปียงผู้ปัญญาชาวบ้านของลากเฮ็ดนำเนาะ
เออภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะ
ข้าวกับข้าวเฮา
อืมเขากับเขาเฮา
ย้ายไป
แป้งกับแป้งเฮา
แป้งกับแป้งเฮา
คือหัวแดงไฟใหม่เงี้ยนไฟใหม่เงี้ยนบ่
อ่ะ
ไปนอนไก่กับหมอกซน <laughs> ไปนอนไปนอนนอนไก่